สวัสดีค่ะ คลิปนี้นิชาสตอรี่จะพาเพื่อนๆเปลี่ยนบรรยากาศมาเข้าเมืองกรุง ชมบรรยากาศที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ โตเกียวก็มีประวัติศาสตร์ความเจริญรุ่งเรืองมายาวนานนะคะ ในฐานะเมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสาม สมัยที่ โทคุงาวะ อิเอะยาสุสถาปนาตนเองขึ้นเป็นโชกุนและตั้งชื่อเมืองหลวงว่าเอโดะในปัจจุบันด้วยจำนวนประชากรราว สิบสี่ ล้านคนทำให้โตเกียวเป็นจังหวัดใหญ่ที่สุดในจำนวน สี่สิบเจ็ด จังหวัดของญี่ปุ่น และยังเป็นมหานครที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก โตเกียวประกอบด้วย ยี่สิบสาม เขตการปกครอง ยี่สิบหก เมือง ห้า เมืองเล็กและ แปด หมู่บ้าน โตเกียวเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆในญี่ปุ่นทั้งด้านการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมนะคะ โตเกียวตั้งอยู่เกือบใจกลางของหมู่เกาะญี่ปุ่นและอยู่ทางตอนใต้ของภูมิภาคคันโตทางทิศตะวันออกติดกับจังหวัดชิบะ ซึ่งมีแม่น้ำเอโดะกั้นทางทิศตะวันตกติดกับจังหวัดยามานะชิบริเวณเขตเทือกเขาทิศใต้ติดกับจังหวัดคานาวะงะบริเวณแม่น้ำทามะนะคะ และก็ทิศเหนือติดกับจังหวัดไซดามะ โตเกียวเป็นจังหวัดที่มีขนาดเล็กที่สุดเป็นอันดับสามของประเทศด้วยพื้นที่ขนาด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตารางกิโลเมตร พื้นที่ที่ยาวจากจังหวัดตะวันตกจรดตะวันออกนี้เต็มไปด้วยภูมิประเทศที่หลากหลาย ตั้งแต่พื้นที่ลุ่มสูงไม่เกิน สี่ เมตร จากระดับน้ำทะเลจนถึงภูเขา เนินเขาและที่ราบสูงที่สูงถึง สองพัน เมตร กระจัดกระจายอยู่มากมายและยังแผ่ขยายไปถึงหมู่เกาะอิสุซึ่งเป็นหมู่เกาะภูเขาไฟและหมู่เกาะ โองาวะสวาระในมหาสมุทรแปซิฟิกอีกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นประวัติย่อๆของกรุงโตเกียวนะคะ เราพาเพื่อนๆมาชมบ้านเมืองเขานะคะ ก็จะสวยงามแปลกตานะคะนี่นิชาไม่ได้ไปเองนะคะ คลิปนี้อาจถ่ายทำโดย ผู้ช่วยของนิชาเองนะคะ ก็ต้องขอบคุณการสนับสนุนอย่างเป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆเพลิดเพลินกับการชมบรรยากาศเมืองกันบ้างนะคะ เราชม วิวทิวทัศน์มาเยอะแล้วนะคะ คลิปนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาเข้าเมืองชม ตึกชมอาคารชมคอนโดต่างๆมากมายเนาะ เท่าที่ดูนี่คือเขาแบบว่า น่าอยู่สะอาดสะอ้านนะคะ นี่ผู้คนออกมาเดินกันเต็มถนนเลยค่ะเพื่อนๆเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้นิชาสตอรี่ก็พาเพื่อนๆมา เพลิดเพลินนะคะ วาร์ปมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ สำหรับคลิปหน้าอาจจะมีวิวทิวทัศน์สวยๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะมีอะไรมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ